สวัสดีครับ ผมเจมส์ครับ CEO จาก lavaredo วันนี้จะมาแนะนำชุดครัว Built-in ในงานบ้านและสวนครับ เราผลิต Built-in ตู้เสื้อผ้า ตู้ทีวี ชุดครัว และก็ตู้เก็บของในบ้านเป็นแบบ Knock Down ชุดนี้ที่วันนี้ที่จะมาแนะนำเป็นเรียก Green Forest ครับ จะผสมด้วยวัสดุสีพ่นรถยนต์สีเขียว matte ร่วมกับลามิเนตและก็ไม้จริง เป็นไม้อาเคเซีย ลูกค้าสามารถเลือกพวกตะแกรงตะกร้าในชุดครัวเพื่อเก็บของได้สะดวกครับ ในชุดนี้เราเลือกเป็นตะแกรงจาก Made in Germany เป็นของยี่ห้อ Kesseböhmer เป็น soft close หมดเลยครับ ทุกชุดครัวที่เราออกแบบไว้ส่วนมากก็ต้องมี 1. ตะแกรงเครื่องปรุง สามารถใส่พวกขวดซอสได้สะดวกเก็บของได้ดี แล้วก็เก็บมีด ทุกอย่าง soft close ครับ รับประกัน 10 ปี อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีก็คือถาดวางช้อน ถาดวางช้อนเพื่อเก็บช้อนส้อมได้สะดวก เราสามารถไปวัดห้องลูกค้าได้แล้วก็ built in เข้าพื้นที่ลูกค้าได้เลยครับ ชุดครัวนี้เราออกแบบเป็นเพื่อ 2 step เพื่อเก็บของได้เต็มที่ครับ ข้างบนจะเป็นตู้เก็บของได้เต็มพื้นที่ ทุกอย่างเหมือนกันเป็น soft close ต่อมาเราก็จะมาแนะนำชุดครัวนี้ครับ เป็น Classic Luxury Shaker Cabinet ครับ โอเครุ่นนี้ที่ออกแบบไว้จะเป็นโทนสีขาวหมดเลยครับ ตัดด้วยหินควอต top หินควอตลายหินอ่อนเป็น Grand Calacatta หินควอตตัวนี้สามารถกันรอยขีดข่วนได้ดีกว่าเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ซึม 100%เราไม่ต้องห่วงเรื่องไวน์ซีอิ๊วที่จะซึมเข้าเนื้อของ top นี้ครับ จะเป็นวัสดุที่ดีสุดในตลาด ต่อมาที่จะแนะนำก็คืออุปกรณ์ของชุดนี้ครับ จะแตกต่างกับชุดที่ข้างหน้า เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นชุดครัวตัว L เราจะออกแบบให้เก็บพื้นที่ได้ในมุมเต็มที่ครับ ในมุมตัวนี้บางทีเราหยิบของยาก เราก็ใช้วิธีเสริมอุปกรณ์เข้ามุมครับ เราสามารถวางของได้ 30 กิโล แล้วก็ผลักเข้าไปง่ายๆเลยครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเป็น soft close ที่เพิ่มเติมของชุดนี้เรามีเสริมอุปกรณ์ตู้สูงครับ สามารถเก็บของได้ในแนวตั้งครับ สามารถเก็บพวกกล่องแล้วก็ซีเรียลหรือว่าขนมได้เต็มพื้นที่ในพื้นที่จำกัดครับ ทุกอย่างเหมือนกันเป็น soft close รับประกัน 10 ปี แบรนด์ lavaredo สามารถออกแบบชุดครัวนี้ตามพื้นที่จำกัดหรือขนาดห้องครัวของลูกค้าได้ครับ เราออกแบบภายใน 3 วันให้กับลูกค้า และสามารถนัดติดตั้งภายใน 30 วัน ชุดนี้เราออกแบบให้ใช้มือจับสีทองมาตัดกับสีหน้าบานสีขาวครับ จะเป็นงานสีพ่นรถยนต์ ชุดครัวนี้จะแตกต่างกับเพื่อนๆ ออกแบบโดยเป็นตัว L เนื่องจากว่าพื้นที่จำกัด แล้วก็เราออกแบบให้มี island ในตัวของชุดครัวนี้เลยครับ สามารถนั่งได้ถึง 4 คนเพื่อนั่งคุยเล่นหรือว่า work from home หรือว่านวดแป้งบน top counter quartz ได้สบายเลยครับ สุดท้ายผมขอเชิญลูกค้ามาเดินในงานบ้านและสวนครับ วันที่ 17 ถึง 26 ธันวาคมที่ไบเทคบางนา เรามีส่วนลดสูงสุดถึง 30% และก็ของพิเศษ ครัวในฝันของท่านให้ lavaredo ดูแลให้ครับ